สวัสดีครับพ่อโปรไอนะครับโปรไอสลันพร Langkul เกษตริน วันนี้ผมมาคุยเรื่องตอนเด็กๆที่เลี้ยงลูกสอนลูกให้เล่นกอล์ฟ อีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นเรื่องหนึ่งนะที่ผมอยากจะแนะนำท่านผู้ปกครองว่า เวลาท่าน เจอปัญหาแบบนี้ที่ผมจะเล่าวันนี้ท่านอย่ายอมนะครับท่านอย่ายอม เรื่องนี้ก็คือเรื่องคำว่าเหล็กอันนี้ฉันไม่ชอบเหล็กอันนี้หนูไม่ชอบ ไม้อันนี้หนูตีไม่ได้ผมตีไม่ได้อย่ายอมนะครับเรื่องนี้ไม่ยอม ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ไม่ยอมให้มีคำว่าอันไหนเหล็กอันไหนที่จะให้เล่นจะให้ซ้อมแล้วไม่ชอบ เล่นไม่ได้ตีไม่ได้ อันเนี้ยลูกสาวผมจะกลัวมาก เพราะว่าวันนั้นทั้งวันแหละครับคุณโดนตีเหล็กอันนั้นแหละไม่ใช่ตีตัวนะครับคือผมให้ยืนตีด้วยเหล็กอันนั้นทั้งวัน จนกว่าผมจะพอใจ ว่าตีได้ จนกว่าเขาจะตีได้นั่นแหละเขาถึงจะได้หยุด เพราะว่าอะไรล่ะครับเพราะว่าเวลาคุณเล่นกอล์ฟจริงๆอ่ะคุณแข่งกอล์ฟจริงๆอ่ะระยะของเหล็กเนี่ยเขาทำมาให้คุณเรียบร้อย เหล็กแต่ละอันแต่ละระยะเนี่ยมันถูกสร้างมาให้ตีตามระยะนั้นแล้ว คือคุณจะบอกว่าเหล็กอันนั้นก็ชดเชยอันนี้ได้อันนี้ก็ถูกผมไม่ได้เถียงนะผมไม่ได้เถียงเรื่องนี้ผมไม่ได้เถียงแต่ผมบอกว่าถ้าคุณมีเหล็กที่คุณไม่ถนัดอยู่ในกระเป๋าอะมันรกกระเป๋าคุณนะมันหนักด้วย เสียเวลาที่คุณจะมาเอาอันนั้นมาแทนเอาอันนี้มาแทนถ้าให้เลือกจริงๆอ่ะ ถ้านักกอล์ฟหน้าใหม่ๆจะเข้าใจเลยจะถนัดอยู่ไม่กี่อันหรอกจะถนัดอยู่ไม่กี่อันใช่ไหมครับจะถนัดอยู่แบบอันนี้ชอบแต่ถามว่าสมมุตินะสมมุติถนัด driver เนี่ยครับคุณถนัด driver อย่างเดียวเนี่ย ตีเมื่อไหร่ก็นู่นแหละตาข่ายหลังนู่นแหละไกลมากตรงมากแต่ถามว่าช็อตอื่นๆมันไม่ได้ตี driver นี่ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็คือเหมือนกันแหละครับในกระเป๋าเนี่ยในถุงกอล์ฟเนี่ย ไม่ว่าลูกสาวผมอ่ะ จะ ถนัดไม่ถนัดอันไหนเนี่ย ผมจะต้องรู้หมด เพราะฉะนั้นเมื่อผมบอกว่าอันนั้นทำไมไม่ค่อยตีอันนี้ทำไมไม่ค่อยตีทำไมไม่หยิบเหล็กอันนั้นมาเล่นดูบ้าง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่บอกไม่ชอบ ตีไม่ถนัดเล่นไม่ถนัด ทั้งวันเลยครับอันนั้นแหละครับอันเดียวเลยดีไม่ดี อีกวันหนึ่งก็ถืออันนั้นแหละมา เพราะผมจะถือเรื่องพวกนี้ว่ามันคือความสำคัญหนึ่งที่คุณจะต้องคือถ้าคุณชักอันไหนมาคุณต้องเข้ามือปุ๊บตีได้ ถ้าคุณชักเหล็กอันไหนมาในมือเนี่ยมันต้องตีได้ทุกอัน มันเป็นเรื่องของคำว่า ความมั่นใจอะครับความมั่นใจมันจะอยู่ในโซนของความมั่นใจ ทีนี้ถ้านักกีฬากอล์ฟมันแปลกถ้าคือมันไม่มั่นใจอ่ะมันไม่มั่นใจในเหล็กที่จะเล่นหรือจะใช้เนี่ย ผลงานมันไม่ดีนะครับผลงานมันไม่ดีแล้วเราอยู่ใกล้ชิดเราโดยตอนหลังเนี่ยผมมาเป็นแคดดี้ด้วยใช่ไหมครับผมมาแบกถุงให้เขาเนี่ย แล้วก็คุยกันด้วยระยะขนาดนี้ขนาดนี้ควรจะเป็นเหล็กอันนี้เนี่ย แต่เขาไม่ตีเหล็กอันนั้นน่ะเราก็ยืนมองทำไมเขาไม่ใช้เนี่ย คือเรารู้ทุกอย่างในมุมที่เราสอนของเขาเราสอนเขามาเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมถึงแนะนำท่านผู้ปกครองนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ลูกท่านมีอาการแหยงหรือไม่ชอบที่จะตีเหล็กอันไหน ขอให้ท่านอย่ายอมเขา เหล็กทุกอันในกระเป๋าเนี่ยครับทุกเบอร์ในกระเป๋าเนี่ยรวมถึงพัตเตอร์นะ driver พัตเตอร์ที่ง่ายที่สุดที่จะใช้เนี่ย ที่เขาชอบเนี่ย มันจะต้องหยิบอันไหนมาก็ต้องเล่นได้ตีได้มั่นใจทุกเหล็กทุกเบอร์ จะไม่ใช้คำว่าไม่ชอบไม่ถนัดไม่มีเด็ดขาด เพราะฉะนั้นลูกสาวผมเนี่ย พูดให้ตรงพูดให้ง่ายคืออะไรใส่มือตีได้หมด แม้แต่เหล็กคนอื่นนะ แม้แต่ของใครก็ตามที่ไว้ต้อง test ด้วยหน่อยเช็คให้หน่อย ไม่เคยซ้อมแต่ก็ตีได้หมดแหละ อันนี้ เช็คได้ ถามดูได้ว่าอะไรก็เอามาใส่มือตีได้หมด หลายคนในวงการอุปกรณ์อาจจะรู้ว่าลูกสาวผม มีข้อเสียข้อนี้แหละ ข้อเสียคือตีได้ทุกเหล็ก <laughs> คืออะไรใส่มือตีได้หมด มันเป็นความจำเป็นนะครับท่านผู้ปกครองท่านจะต้อง สอนให้ลูกท่าน สามารถใช้เหล็กได้ทุกอัน อันไหนก็มั่นใจอันไหนก็มั่นใจเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านไม่ต้องการให้เกมกอล์ฟของลูกท่าน drop ไป drop มาขึ้นลงขึ้นลง อันหนึ่งที่ต้องระวังคือต้องตีเหล็กได้ทุกเบอร์ทุกอันนะครับ เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ